อ้าวพ่อต่าย
ทำไมไม่เข้า
สอน ลูกสาวเฟิร์นหัดตีกอล์ฟ มาหัดตีกอล์ฟที่บ้านลุงทน นี่ เก่งมากครับเก่งมากครับ ลูกสาวเฟิร์นชอบตีกอล์ฟ พ่อต่ายกำลังฮะโอ้โหวิดลงหลุมนะครับนี่ ลูกสาวเฟิร์นหัดตีกอล์ฟนี่ ลงหลุมไหมโอ้โหลงหลุมนะครับเสียงดังก้องเลยครับนี่ลงหลุมไปแล้วครับ ลงหลุมไปแล้วหนึ่งหลุมหนึ่งลูกนะครับ โอ้โหเก่งมากครับพัดดูครับ ระยะการพัด โอ้โหสองลูกสองลูกครับ
ต้องตีแรงๆ
อืมเก่งมากครับเก่งมากครับ นั่นโอ้โหสวยจริงๆครับ อ๋อ นี่แม่เก๋ดูไว้นะอืม ลูกสาว พ่อต่ายเก่งแล้วพัฒนาการ อืม โอ้ เก่งมากเก่งมาก อ่า ไปเก็บลูกมาก่อนลูกไปเก็บลูกมาวางไว้ใหม่พัดใหม่ นี่สาวต่ายเก่งจริงป้าไปเก็บลูกมากองมาก่อนเอาที่ที่กองนั้นก่อนลูก เก็บลูกมานะคะเก็บลูกมานู่นไว้กองที่กองไว้นู่นเก็บมาเลยอืม โอ้โหเก่งจริงๆเก็บมากองไว้ค่ะอืม เก็บมากองนะคะโอ้โหลงไปกี่ลูกเนี่ยโอ้โหเพียบเลย เก่งมาก เดี๋ยวพ่อต่ายจะฝึกให้เป็นโปรหญิง นะครับ เป็นตัวแทนโรงเรียนวัดพระปรางในการตีกอล์ฟ โอ้โหเก่งจริงๆลูกสาวพ่อเนี่ยเงยหน้ามองเงยหน้ามองด้วยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ อือหือเดี๋ยวสิ โอ้โหลงเลยครับได้ยินเสียงไหมครับดังกล้องนะครับอือหือ
พ่อพ่อต้องส่องตรงหลุมอย่างเดียว
โอ้โหเก่งจริงๆครับดูครับนี่ครับดูกัน
พ่อส่องหลุมดิ
อ่าโอเคครับอ่าตีเลยครับเดี๋ยวพ่อจะทำส่องให้ดูครับ อ้าวพัดเลยครับพัดเลย
ไม่เข้า
อือหือนี่ครับลงไปแล้วนงลูก อือหือ แม่ลีดูไว้นะให้แม่เก๋ดูด้วยนี่ส่งให้แม่เก๋ดูด้วย นี่พ่อต่ายเลี้ยงลูกสาวให้เห็นไหม ลงหลุมนะครับได้ยินเสียงไหมครับนี่ลงหลุมไปแล้วครับตรงนี้ นี่ดูเช็คให้ดูนี่สองลูกแล้วนะครับอือเก่งจริงๆเก่งจริงๆครับ ดูการ ท่าตีเลยครับอือ โอ้โห ดูดิ มีความมานะมากครับดึกดื่นขนาดไหนก็ยัง ตีนะครับดูดิ นี่ดูเลยครับ อือเก่งจริงๆดูดิ อือ
เข้าไปกี่ลูกแล้วอะ
ขนาดนี้ก็เวลา สองทุ่มแล้วยังไม่เลิกเลยครับเนี่ยซ้อมมาตั้งแต่ห้าโมงเย็น
สองลูก
อ๋อข้าวสองลูกไม่เป็นไรครับเก่งจริงๆครับ อือดูดินะ ทั้งตีทั้งเก็บเองนะครับ มีความมานะอยากจะเป็นโปรหญิง อ่า คุณแม่ลีคุณแม่เก๋ก็สนับสนุนด้วยนะคะ ยังไงไงก็ ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ โอ้โห นี่คือวันนี้เรียนฝึกพัดอย่างเดียว โอ้โหได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยลงกล้องเลยครับ
พอส่งไอ้นั่นอย่างเดียวรู้
นี่โอ้ ลงกล้องเลยเนี่ยดูสิครับ เนี่ย อ้าวลงอีกครับไม่ได้ยินเสียงไหมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับดูครับดูการพัดนะครับ
โอ้สุดยอดอ่ะ
แน่โอ้โหจ่อปากหลุมนะครับ
โอ้จบ
ระยะทาง สามพันธงอือหือ สุดยอดจริงๆครับ ดูการพัดของเขานี่ครับ เนี่ยโอ้โหเห็นจัดๆนะครับลูกนี้จัดๆจริงๆครับ ลูกนี้ดูนะครับอือหือ เห็นจัดๆเลยลูกนี้ลง โอ้โหลูกนี้สุดยอดอีกแล้วครับ
ไปสาว
อือหือ อือหืออ่า
ลงนี่แหละจะพัดให้ลงเลย
อ่าพัดให้ลงเลยนะครับ อือหืออ่าหันหน้ามาหน่อยนะครับหันหน้าหน่อยอ่าทำท่าเก๊กถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยอ่าโอเคอ่าถือถือไม้ถ่ายรูปให้ดีถ่ายรูปให้ดีลูกอ่ายืนมาทางนี้หน่อยครับยืนมาทางนี้หน่อยทางนี้เอาละเอานี่ดูนะดู
ตายได้แล้ว
โอ้โห แจ่มจริงๆอ่ะยิ้มยิ้มเลยยิ้มหวานยิ้มเห็นลูกตาด้วยพูดดิ อ่าโอเค จบบริบูรณ์พ่อตายขา
พ่อตายคะ
อ่า โอเค จบ